สวัสดีครับ ยังจำกันได้หรือเปล่า ขอเสียงเด็กหงส์หน่อยแล้ว <laughs> อ้าวสวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านบ้านด้านกีฬาฟุตบอลโอ้โห ช่วงนี้งานรัดตัวครับ ก็ไม่ได้เจอกันน่าจะร่วมๆสองสัปดาห์นะครับ หลังพักเบรกทีมชาติทั้งโปรแกรมคัดฟุตบอล แห่งชาติยุโรปแล้วก็ฟุตบอลโลกนะครับ ทางฝั่งอเมริกาใต้กับเอเชีย ก็ ทางฝั่งยุโรปเนี่ยน่าจะสิ้นสุดกันไปแล้วนะครับ ก็คงจะทราบกันไปแล้วทีมเชียร์ของผมทั้งสิงโตคำรามทั้งกังหันลมก็ ตบเท้าเข้ารอบ สุดท้ายต่อไปนะครับ ทีนี้ คลิปนี้เนี่ยผมกำลังจะเดินทางไปชลบุรีนะครับ อาจจะหัวสั่นหัวคลอนนิดนึงก็ต้องกราบแทบเท้าของ ทุกท่านด้วยนะครับ แต่ว่านะครับ เดี๋ยวผมไปส่งของที่ชลบุรีเสร็จกลับมาเนี่ยเลิกงานห้าโมงเย็นนะครับ อาจจะมาเคลียร์เอกสารนู่นนี่นั่นก็คิดว่าอย่างช้าอาจจะเลท นิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับโปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้นะครับ คู่แรก บิ๊กแมตช์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าสามสมัยจะเปิดเอติฮัดเอติฮัด เจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็ในช่วงที่ เจ เค กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ มาคุมทั้งสองทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาแห่งความ ตื่นเต้นเร้าใจสนุกสนานนะครับ ของทั้ง แฟนๆเรือใบแล้วก็แฟนหงแดงแม้ว่านะครับ ในท้ายที่สุดผลลัพธ์ จะเป็นฝั่งของซิตี้ที่ประสบความสำเร็จมากกว่าก็ตามนะครับ แต่แฟนลิเวอร์พูลก็ ไม่ได้ผิดหวังหรือเสียดายอะไรมากมาย อาจจะเสียดายบ้างนะครับ บางปีที่แพ้แต้มเดียวแต้มเดียว เคยมีคำถามแทบจะทุกปีครับ ใครจะหยุดแมนซิตี้โอ้โหใครจะมาจมเรือไททานิกลำนี้ลงได้นะครับ ผมพูดเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยก็ใช่สิ ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ต้องอวยลิเวอร์พูลใช่ครับ แต่จะใช้คำว่าอวยก็ไม่ถูกหรอกเนาะ เราพูดกันตามหลักความเป็นจริงว่าถ้า จะมีสักทีมหนึ่งนะครับ ที่จะโค่นแมนซิตี้ลงได้เนี่ยนะครับ นอกจาก อาร์เซนอลนะครับ ที่กำลังสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิง อีกหนึ่งทีม แน่นอนครับ มันหนีไม่พ้นลิเวอร์พูลนะครับ ภายใต้การกุมบังเหียนของเจอร์เกนคล็อปแน่นอน แล้วคืนนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าปีนี้ลิเวอร์พูล ดีพอที่จะกลับมาลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้แล้วหรือยังนะครับ หลังจากที่ ปีที่แล้วออกทะเลนะครับ กระเสือกกระสนจบอันดับห้า ได้ไปเล่นแค่ยูโรปาลีก แต่ครับปีนี้มีการ ถ่ายเลือดนะครับ ทั้งแดนหน้าและแดนกลาง โดยเฉพาะกองกลางเนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากว่าเป็นการเสริมทัพเป็นการแก้ปัญหาของเจอร์เกนคล็อปที่ เอาเรื่องนะครับ เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยทั้งอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์นะครับโดมินิกโซบอสไล อ่าได้ร้านกราเฟนแบกวาตารุเอนโดเข้ามานะครับบวกกับพวกเก่าๆที่ยัง ยังถือว่าอยู่ในกึ่งกึ่งดาวรุ่งนะครับกำลังจะขึ้นมาเป็นชุดใหญ่เต็มตัวสสลัดคำว่าดาวรุ่งทิ้งไป นะครับทั้งเคอร์ติสโจนส์แล้วก็เจ้าจุกนะครับฮาวิเอเรียสของเรา ส่วนเตียโก้คันทาร่าแม้ว่าจะอยู่ในโรงหมอรักษาการบาดเจ็บแต่ก็ ก็ยังถือว่านะครับยังถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่จะคอย support เรื่องทัศนคติเรื่องสภาพจิตใจได้อยู่นะครับเพราะนั้นคืนนี้ทุ่มครึ่ง แฟนลิเวอร์พูลก็ดีแฟนแมนซิตี้ก็ดีนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมพากเสียงบรรยายเสียงเชียร์บอลสดแน่นอน ไม่มีอะไรมาขัดขวางผมได้ในช่วงค่ำคืนนี้วัสซานนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้อยู่รองจ่าฝูงมีคะแนนตามหลังเรือใบอยู่แค่น่าจะแต้มเดียวมั้งหรือเปล่าอ่าแต้มหรือสองแต้มนี่แหละ เอาเป็นว่าถ้าชนะได้ที่เอติฮัดก็ขึ้นจ่าฝูงแบบหล่อๆ แต่ถ้ามันไม่มี ไม่ดีพอที่จะเอาสามแต้มที่เอติฮัดได้การบุกไปเก็บหนึ่งแต้มที่เอติฮัดไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับพลพรรคเรดแมชชีนนะครับ ขอให้นักเตะทุกคนลงไปสู้แล้วก็ทำได้อย่างดีที่สุดแม้ว่ามันจะมีคำถามเกิดขึ้นกับเหล่าหงแดงเหมือนกันว่าเอ๊ะ หลังพักเบรกทีมชาติเนี่ยลิเวอร์พูลมักผลงานไม่ค่อยดีแต่ถ้าเทียบเฉพาะฟอร์มปีนี้นะครับหลังเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลมักจะเก็บแต้มได้ ค่อนข้างน่าพอใจแหละแม้ว่ามันจะ อืดๆไปบ้างนะอืดๆไปบ้างฝั่งของซิตี้เอ่ย ก็มีข่าวว่าเอ๊ะ ตัวหลักทีมชาติแกล้งบาดเจ็บหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะเอดิสันโมราเลสทีมชาติบราซิลนะครับถอนตัว แล้วก็ให้อาริซอนของลิเวอร์พูลลงเล่นกับทีมชาติบราซิลแทนทั้งสองนัดสรุปแพ้ทั้งสองนัดทั้งในบ้านนอกบ้าน เอ่อแพ้นูนเยสเสร็จเอ้ยไม่ใช่สิแพ้หลุยส์ดีอาร์ตเสร็จก็มาแพ้เอ่ออเล็กซิสแมกอลิสเตอร์อีกนะครับเพราะนั้นบราซิลผลงานไม่ค่อยดีนะครับคืออันนี้ คือแฟนทีมอื่นหรือ แฟนบางแฟนบอลแล้วกันนะครับแฟนบอลบางท่านอาจจะไปแซวว่าโอ้ยใช่สิบราซิลแพ้เพราะว่าเอาอาริซอนลงเล่นอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดนักถ้าคิดแบบนั้นนะครับ เออเพราะถ้านักเตะ ตัวรุกแดนกลางคนอื่นๆโชว์ฟอร์มดีเนี่ยมันก็คงจะไม่มีปัญหาใช่ไหมครับอาริซอนก็ไม่ใช่เทวดาที่ไหนก็โดนยิงได้เหมือนผู้รักษาประตูคนอื่นๆนั่นแหละ อ้าวอันนี้ก็ชนท้ายกันสามคันรวดนะครับโอ้โหคันสุดท้ายนี่เป็นรถเก๋ง ถึงขนาดแอร์แบ็กทำงานเลยนะครับโอ้โหชนแรงมาก โอ้ยาริส อีท่าไหนแล้วเนี่ย โอ้อะ ก็นั่นแหละครับ มาพิสูจน์กันคืนนี้ว่าลิเวอร์พูล จะสู้กับแมนซิตี้ได้เด็ดแสดวแห้วขนาดไหน ผมอยากจะเห็นพลังของการต่อสู้แบบห้ำหั่นกันถึงพริกถิงขิงเปิดเกมรุกใส่กันแบบบ้าคลั่ง โดยไม่ต้องไปสนใจว่าแม่งสุดท้ายแล้วจะจบยังไง นะครับ อ่า นั่นแหละ โดยเฉพาะเหมือนเกมกับที่แมนซิตี้เสมอกับเชลซี สี่ประตูต่อสี่เมื่อช่วงก่อนพักเบรกนั่นแหละลิเวอร์พูลปีนี้อาจจะเจอกับทีม top four ทีม Big Six เนี่ยผลงานอาจจะยังไม่ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มีแพ้สเปอร์ไป มีเสมอเชลซีนัดเปิดฤดูกาลนะครับ ที่เหลือเนี่ย ก็นี่แหละนะครับ ชนะนิวคาสเซิลอ่า แล้วก็แมนยูเนี่ย เดี๋ยวจะไปเจอกันช่วงธันวา สิบเจ็ด ธันวา ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เนี่ยมาเจอแมนซิตี้นะครับ อาร์เซนอลก็รู้สึกจะยังไม่เจอกันมั้ง <laughs> เออทำงานมากนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคืนนี้ทุ่มครึ่งเจอกันทาง ช่องพ่ออุ้ม Football Life นี่แหละครับ นะ ทางช่อง YouTube นี่แหละเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมายาวๆกันถึงช่วง Boxing Day บันเทิงเริงรมแน่นอนอ้ออย่าลืม เดี๋ยวมันมีโปรแกรม คาราบาวครับรอบ แปด มาคั่นด้วยนะ อ่าลิเวอร์พูลรู้สึกจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเวสต์แฮมนี่แหละ มีโอกาสที่จะลุ้นประสบความสำเร็จอีกหนึ่งถ้วยรายการเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นถ้วยน้ำจิ้มก็ตามที่ใครๆหลายคนค่อนคอร์ด อ่ะ รักทุกคน take care ทุกคน เชียร์ฟุตบอลให้มีความสุข ผมเดินทางต่อแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังมีให้กันเรื่อยมา Never give up you will never walk alone คืนนี้เชียร์บอลกันอย่างมีความสุขอย่างมีมิตรภาพรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ไปใส่กันในสนาม เก้าสิบ นาทีเท่านั้นคือตัวชี้วัด ขออย่างเดียว กรรมการแม่มอย่ามั่วนิ่มก็แล้วกัน รักทุกคน บาย